สวัสดีค่ะ รู้หรือไม่คะว่าคนที่ไม่มีใบเขียวหรือไม่มีกรีนการ์ดไม่มีเลขโซเชียลนะคะ ที่อาศัยในประเทศอเมริกา ก็สามารถที่จะซื้อประกันชีวิตที่มี living benefit และคุ้มครองโรคร้ายได้ด้วยนะคะ นอกจากนี้แล้วยังมีเงินสะสมที่โตขึ้นทุกวันนะคะ ถัวเฉลี่ยดอกเบี้ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 7-12%ต่อปีนะคะ ประกันชีวิตแบบนี้นะคะ ถูกออกแบบให้ครอบคลุมนะคะกับความต้องการของลูกค้าได้มากขึ้นนะคะ ต้องบอกก่อนว่าประกันชีวิตสมัยนี้นะคะ ถูกออกแบบมาให้มีความหลากหลายมากขึ้น เพื่อให้ตอบโจทย์กับลูกค้ามากขึ้นนะคะ ซึ่งบางทีลูกค้าอาจจะมีความต้องการที่แตกต่างกันไป การซื้อประกันชีวิตบางครั้งก็อาจจะมีความแตกต่าง แล้วก็ตอบสนองความต้องการของลูกค้ามากขึ้นนะคะก็จะมีประกันชีวิตตัวหนึ่งนะคะ ที่เรียกว่า Index Universal Life นะคะ หรือเรียกสั้นๆว่า IUL นะคะ ประกันชีวิตตัวนี้จะเป็นประกันที่ได้รับความคุ้มครองแบบถาวรนะคะ และประกันชีวิตตัวนี้มันดียังไงนะคะ มันตอบโจทย์ 3 ข้อหลักๆ ใหญ่ ๆ เลยนะคะ 1. กรณีที่ถ้าลูกค้าเนี่ยเสียชีวิตก่อนวัยอันควร หรือว่าเสียชีวิตเร็วนะคะ สมมติว่าลูกค้าทำทุนประกันไว้ที่ 1 ล้านดอลลาร์นะคะ แล้วส่งค่าเบี้ยประกันไปทั้งหมด 5 ปีแล้วลูกค้าเสียชีวิตนะคะ ลูกค้าก็จะได้ทั้งวงเงินประกัน 1 ล้านดอลลาร์ บวกกับ ดอกเบี้ยที่มันทบต้นทบดอกโตอยู่ในบัญชีนะคะ บวกกับค่าเบี้ยประกันที่ส่งไปทั้งหมด นั่นหมายความว่าลูกค้าไม่ได้มีส่วนเสียอะไรเลยนะคะ ลูกค้าจะได้ประกันชีวิตแบบฟรีๆไปเลยนะคะ แล้วกรณีที่ 2 คือกรณีที่ลูกค้าเนี่ยเกิดเจ็บป่วยร้ายแรงขึ้นมา อย่างเช่น ลูกค้าเป็นโรคมะเร็งระยะลุกลามนะคะ หรือลูกค้าเป็นโรคหัวใจล้มเหลว หรือทุพพลภาพ เจ็บป่วยเรื้อรังที่ต้องใช้ระยะเวลาในการรักษา อย่างเช่น 90 วันขึ้นไปนะคะ แล้วต้องการเงินชดเชยรายได้นะคะ และลูกค้าเนี่ยไม่สามารถที่จะทำกิจวัตรประจำวันเองได้ภายใน 2 ใน 6 อย่างนะคะ มีอะไรบ้างก็อย่างเช่นอาบน้ำนะคะ ทานข้าว แต่งตัว ขับถ่ายเอง หรือว่าลุกจากเตียงไปไหนมาไหนนะคะ ซึ่งถ้าลูกค้าไม่สามารถทำกิจวัตรประจำวันได้ 2 ใน 6 อย่างนี้ บวกกับเจ็บป่วยระยะเวลา 90 วันขึ้นไป ลูกค้าสามารถขอเคลมเงินออกมาใช้จ่ายเพื่อรักษาตัวเองได้ ก็กรณีที่ลูกค้าเนี่ย คุณหมอฟันธงว่าจะมีชีวิตอยู่ได้แค่ไม่เกิน 12-24 เดือน ซึ่งลูกค้าก็สามารถที่จะขอเคลมเงินออกจากกรมธรรม์ได้ 100%แล้วก็สามารถนำเงินนั้นไปจับจ่ายใช้สอยรักษาตัวเอง หรือว่าเอาไปทำบุญหรือว่าบริจาคให้มูลนิธิต่างๆ หรือว่าเอาไว้ให้กับครอบครัวก็ได้เช่นกันนะคะ หรือกรณีที่ 3 นะคะ กรณีสุดท้ายก็คือถ้าสมมติว่าลูกค้าอายุยืนล่ะ ลูกค้าส่งค่างวดตั้งแต่อายุน้อยๆ อย่างเช่นอายุ 30 หรือตั้งแต่เด็กๆนะคะ แล้วเกิดมีเงินที่มันสะสมขึ้นทุกปีทุกปีนะคะ เงินที่ลูกค้าส่งค่าเบี้ยไป จะถูกนำไป เขาเรียกว่า compound interest ในกรมธรรม์นะคะ บริษัทประกันเนี่ยเขาจะไม่ได้เอาเงินที่เราจ่ายค่าเบี้ยไปเนี่ยไปลงทุนในตลาดหุ้นโดยตรง แต่จะใช้วิธีการอ้างอิงจากดัชนีตลาดหุ้น อย่างเช่น S&P 500 Barclays หรือว่าดาวโจนส์นะคะ ดอกเบี้ยเนี่ยที่มันโตขึ้นเนี่ยถัวเฉลี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 7-12%ต่อปีนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าดัชนีมันต่ำลงตลาดติดลบ บริษัทประกันจะรับประกันให้ที่ 0.25%ต่อปี หมายความว่าเงินเราจะอยู่ครบไม่หายไปจากบัญชี แต่จะมีแต่เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ วิธีนี้นะคะจะเป็นวิธีที่เหมาะสมสำหรับการลงทุนให้กับเงินเกษียณเรานะคะ ถ้าเกิดว่าเราส่งไปสัก 20-30 ปี แล้วเราอยากเกษียณอายุ 65 เราสามารถที่จะนำเงินตรงนั้นออกมาใช้ได้ โดยวิธีการกู้ออกมาจากบัญชี แล้วเราไม่ต้องรีบใช้คืนนะคะ เราสามารถที่จะใช้คืนตอนที่ เราเสียชีวิต กรณีที่เราเสียชีวิตเนี่ย เงินที่เรากู้ไปจะถูกหักออกจาก death benefit นะคะ โดยที่เราไม่ต้อง กังวลว่าเราจะต้องนำเงินมาใช้จ่ายคืนให้กับทางบริษัทประกันนะคะ เห็นไหมคะว่า Index Universal Life หรือ IUL นะคะ เป็นประกันที่ออกแบบมาให้ตอบโจทย์กับคนในยุคนี้มากขึ้นนะคะ ไม่ได้เป็นแค่ประกันชีวิตที่ทำแล้วจ่ายไปเรื่อยๆ แล้วรอเสียชีวิตเท่านั้นถึงจะได้เงิน แต่เป็นประกันชีวิตที่ถูกออกแบบให้เข้าใจคนสมัยนี้มากขึ้นค่ะ ถ้าสนใจประกันชีวิตแบบนี้นะคะ ก็ติดต่อเข้ามาได้นะคะ แล้วคุยกันหลังไมค์ได้ค่ะ